เอาแล้วครับไต๋จังเห็นแต่ไฟกระพริบเนี่ย <laughs> ไฟหลากสีสัน เอาแล้วครับเข้าของมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลงานครับไต่จังออกไปลากปลาสากหลังเลิกงานไปแล้วครับเข้าของไปแล้ว ครับไต่จัง เข้ามาถึงที่จอดแล้ว ไฟกระพริบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ โสชับถาวร ถึงเรียบร้อย อย่าวิ่งช้าอ่ะ
นะ
อย่าวิ่งช้าอ่ะ
เครื่องจะน็อก
อืม นกอะไรไง
ไม่รู้อ่ะ อยู่ก็เบาอย่างมันเลย
อืม
หนาวอ่ะ
ไม่เห็นหนาวเลย
โอ้โห
หนาวตรงไหน ได้กี่ตัวสรุป
ไปสามตัวติดไปมา
ได้สามตัว
ติดไปไม่อีก
ได้ช่วยกี่ทีเนี่ย
นะ ช่วย แปดที่
ช่วยไปทีได้สามตัว แต่ไม่มีฝีมือ แล้วแต่เน็ตอ่ะ
แต่เนี่ยเขาได้ลูกปลา
แต่ลูกปลา ฮะ
ไปเก้าตัว
ลูกปลาไปเก้าตัว
ปลาตายเนี่ยปลาโลกว่าสองโลของเนี้ยอ่ะ
เนอะ ยังเล่าอ่ะครึ่งโล <laughs> ว้าวสายสวยครับ โอ้ยโอ้ยตรงนี้สี่ห้าโลเนี่ย ถึงอ่ะ ช่างเหลือสามโล <laughs> ดีเลยหลุดมือลงลงน้ำไปหายเลยตุ๋ม จะลอยอ่ะ
จะลอยจะไม่ลอย
วางนู่นน่ะวางนู่นน่ะวางพื้นเรืออะไร เฮ้ย สายสวยครับ
เด็กเรือมัดเลยมัดเชือกเรียบร้อย
ปลาสากเหลือง ไปเก็บของอะเราอะ <laughs> อะไรอะ เด็กเรือไม่ไหวอะมันเรือไม่มันเชือกเรือไม่เป็นเนี่ย
รอให้หลัง ของของ
อ้าวมีตัวเดียวอ่ะ
ไปเจอเลย
เอายัง ว้านี่ก็ไซส์สวย นี่ประมาณสองโล ได้ขายเหยื่อแล้ว <laughs> หลังจากเมื่อวาน
ทีนี้ เรืออาทิตย์
อะ
อยู่ไหน
ตรงช่องเนี่ย
ตัวที่สามครับตัวที่สามอ้าวหาย
ดูตรงเออตรงคอพี่จังเนี่ย
เราลงน้ำไปแล้วมั้ง
ยกไม่ขึ้น
อืมยังไม่ขึ้น <laughs> ตัวที่สามหนักขโมยแล้วครับเนี่ยโอ้โหแปดกิโล
ยกก็ไม่ขึ้นอ่ะ ได้ค่าเหยื่อได้ค่าเหยื่อ
อะไรใครเอ้ย สามตัวครับ เหมือนพ่อแม่ลูกเลย
เล่นปลาตายอาทิตย์อ่ะ
อืม
ที่ปลาไหลไม่ตายเลยทิปลาไหลไม่ตายเลย
ปลาสากอะไรสากแดง